มีหลายคนถามเลยค่ะว่าตัว newhealthstandard มีเรื่องอะไรที่แตกต่างจากของเดิม วันนี้ก็จะมาบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของข้อยกเว้น เดิมทีนี่ถ้าเราดูในเรื่องของกรมธรรม์ของเดิมนะคะ เราจะเห็นเลยว่าเราจะมีข้อยกเว้นอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ข้อ ซึ่งใน ยี่สิบหก ข้อเนี่ยค่ะ เป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์ความหมายคือถ้าเกิดคุณเข้าเงื่อนไขตรงนี้ บริษัทก็จะไม่จ่ายผลประโยชน์ให้นะคะ แต่ในตัว newhealthstandard ตัวใหม่เราตัดออก ห้า ข้อ เพราะฉะนั้นข้อยกเว้นเดิม ที่มีอยู่ ยี่สิบหก พอมาเป็นข้อยกเว้นใหม่ จะมีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ข้อเท่านั้น ข้อที่ถูกตัดออกไปมี ห้า ข้อค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรื่องของการหนึ่งเลยนะคะ เรื่องของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้เอาประกันเข้าร่วมทะเลาะวิวาท หรือมีส่วนยั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาท ข้อนี้เราตัดออกนะคะ ข้อที่สองที่ตัดออกคือการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้เอาประกันกำลังขึ้นหรือกำลังลงหรือขณะโดยสารอยู่ในอากาศยานที่มิได้จดทะเบียน เพื่อบรรทุกบรรทุกผู้โดยสารและไม่ได้เป็นสายการบินพาณิชย์ ข้อนี้ก็ตัดออกค่ะ ข้อต่อไปคือการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้ประกันขับขี่หรือปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานประจำในอากาศยานอากาศยานใดๆ ข้อนี้ก็ตัดออกนะคะ ข้อต่อไปก็คือเรื่องของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้ประกันภัยปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารตำรวจ หรืออาสาสมัครและเข้าปฏิบัติการในสงครามหรือปราบปราม และข้อสุดท้ายที่ทางคปภ.เอาออกนะคะ คือเรื่องของการระเบิดของกัมมันตภาพรังสี หรือส่วนประกอบของนิวเคลียร์หรือวัตถุอันตรายอื่นใดที่อาจเกิดการระเบิดในกระบวนการนิวเคลียร์ได้ ซึ่งเรื่องตรงนี้เราได้เอาออกจากข้อยกเว้นในกรมธรรม์ เพราะฉะนั้นตัว newhealthstandard จะมีข้อยกเว้นทั่วไปเพียง ยี่สิบเอ็ด ข้อเท่านั้นค่ะ